สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SunitJo Travel Channel นะครับ เอ่อวันนี้วันที่แปดนะครับเมษายนนะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะที่ SunitJo บันทึกไว้นะครับก็ เป็นคลิปที่ภูมิใจมากนะครับ ทำอาหารทานเองนะครับวันนี้นะครับ ผมว่าผมทานผักเยอะไปหรือเปล่านะฮะ จริงๆผักมันก็มีวิตามินเยอะนะครับแล้วก็มีโอ้มีแร่ธาตุมีโปรตีนเยอะนะครับ แต่ไอตัวครีมเนี่ยผมไม่แน่ใจมันทำให้อ้วนหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าเกิดเรากินผักเปล่าๆมันก็คงจะไม่ใช่นะครับ เพราะมันจะขาดรสชาติของความอร่อยไปนะฮะผมก็เลยเติมซอสต่างๆนะที่เคย อัดคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูครั้งก่อนนะมันเป็นซอสที่ว่า ซื้อมาจากแมคโครนะฮะเดี๋ยวให้เครดิตกันนิดนึงนะฮะแมคโคร ที่ชุมพรนะมีขายนะครับเป็นน้ำสลัด มีตัวหนึ่งสองตัวนะฮะเป็นน้ำสลัดของ ญี่ปุ่นแค่แค่ของญี่ปุ่นนะตัวหนึ่งแล้วก็ น้ำสลัดครีมนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับมันจะผสมกันแล้วมันจะอร่อยลงตัวนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ไปซื้อเนื้อมานะฮะเหมือนเดิมครับ จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ค่อยได้ทานบ่อยนะแต่พอดีเราอัดคลิปไปนะฮะอัดคลิปก็เลยเพื่อนๆก็เลยหาเป็นเป็นมองว่าเราทานกันบ่อยอะไรเงี้ยครับจริงๆไม่บ่อยนะ นี่ครับ โหนี่เป็นประเภทว่าลองจานนะฮะอันนี้เป็นสลัดนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะกินหมดหรือเปล่านะครับแต่น่าจะหมดนะฮะ ชอบกินนะเมื่อก่อนไม่ชอบกินเท่าไหร่นะผักเดี๋ยวนี้ พอมีพวกผักพวกนี้มันกินง่ายไงมันไม่เหมือนกับผักแบบ ทั่วไปครับผักพวกนี้มันจะกรอบนะฮะ เราจะแช่เย็นไว้นะครับ แช่เย็นไว้ ไปอ่าล้างน้ำน้ำเย็นนะฮะแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อนี่ผมไม่ได้หมักอะไรมากนะวันนี้นะครับก็เป็นเนื้อเปล่าๆเลยครับ ย่างกับ ทอดนะครับไปทอดในกระทะ คล้ายๆกระทะของสเต็กนะฮะ แล้วก็ใส่เนยนะครับตัวเดียวเองนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ราดซอสญี่ปุ่นไปตัวหนึ่งนะครับ อืม อืมวันนี้ผมได้ผักใหม่มาตัวหนึ่งผักนี้ ไม่รู้ชื่ออะไร เนี่ย ผักใบยาวๆนี่ครับเนี่ยเพื่อนรู้ไหมฮะ ไอ red oak เนี่ยกินบ่อยแล้วแต่ตัวนี้มัน มันจะแถมมาให้ผมไปซื้อที่ ผมซื้อที่โลตัสนะ อืม ผักใบยาวๆมันต้องมาจาก อ่า ประเทศทางยุโรปแน่นอนนะครับผมว่านะ ไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไร อืมใหญ่มาก อืม มันจะออก กรอบๆนะ แล้วก็ไม่ขม โอเคเลย ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ เป็นใบประมาณนี้ นี่ ใบใหญ่มาก ผมไม่รู้ว่าคุณจันทิมารู้จักหรือเปล่าชื่อไอ้ใบนี้นะครับ นั่งกินข้าวอยู่ริมนู้นนะ เขากินน้ำพริกผมกิน เนื้อสเต็กนะ ไม่ตายแล้วหล่นนะครับผมไม่ตัดต่อนะ ผมตั้งกล้องไว้ด้านบนนะครับไม่เป็นไร ตั้งใหม่ นี่ตั้งใหม่เลยนะครับ กล้อง สุดยอดเลยตัวเนี้ย ผมใช้ไปดำน้ำผมก็ใช้นะ GoPro เนี่ย นี่ตั้งใหม่ ไม่ตัดต่อครับไม่เป็นไร ผมไม่ใช่มืออาชีพครับ ไม่มี stand-in ไม่ไม่มีตัวแสดงแทนนะฮะ แล้วก็ไม่มีการตัดต่อแล้วไม่มีคนเขียนบทให้นะครับ มีอะไรก็ทำเองนะฮะ ตามอัตภาพครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามาดู อ่าเกินสิบล้านวิวแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างนะฮะที่เข้ามาชมนะครับอาจจะอยู่ในเมืองไทยบ้างต่างประเทศบ้างนะฮะ คนไทยในต่างแดนเนี่ยที่เขาอยู่ ไปทำงานหรือว่ามีครอบครัวอยู่ต่างประเทศก็เขาก็ชอบดูคลิปของคนไทยที่ทำนะครับ เหมือนกับเขาดูความเป็นอยู่ของบ้านเราอะไรเงี้ย คลิปของ เพื่อนๆของพวกเราเหมือนกันนะครับเขาดูกันหลายคนนะ เขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาคิดถึงบ้านนะครับ บางคนก็มีความจำเป็นนะครับที่ ไปอยู่ต่างแดนนะครับไปอยู่ต่างประเทศ ก็บางคนก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยากจะไปเท่าไหร่นะบางคนก็ไปเพราะความจำเป็น บางคนก็ไปเพราะ ฐานะทางบ้านอะไรเงี้ยอาจจะไม่ดีนะครับแล้วก็อาจจะไปอยู่ต่างประเทศ มีครอบครัวมีอะไรเงี้ยครับ แต่บางคนไป ลำบากก็มีนะครับ บางคนไปถูกหลอกบ้างอะไรบ้างนะผมเห็นในข่าวในคลิปเยอะแยะครับ ก็แล้วแต่ดวงครับตรงนี้ครับมัน มันบอกกันไม่ได้ครับ แล้วแต่พรหมลิขิต แล้วก็ชะตาของแต่ละคนนะครับ บางคนไปได้ดีก็มีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไปอยู่ต่างแดนนะครับมีฝรั่งมีอะไรรักจริงแต่งงานกันมีครอบครัวนะฮะ แต่บางคนก็ ไป ผมไม่ได้ว่าผู้หญิงนะครับก็คือเหมือนแต่ส่วนใหญ่คนผู้หญิงเนี่ย จะไปได้สามีอยู่ต่างประเทศซะมากกว่านะครับ แต่ว่าผู้ชายเนี่ย ผมไม่ก็เห็นนะครับว่าผู้ชายจะไปแต่งงานคนยุโรปหรือว่า แต่งงานกับคน ต่างต่างประเทศนะฮะ ส่วนใหญ่เท่าที่เห็น ในสายตานะครับก็ เป็นผู้หญิงไทยมากกว่านะที่อยู่ต่างแดนนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่เรื่องราวของแต่ละคนครับ เราทุกคนก็ทำดีที่สุดนะฮะ อืมอร่อยมากครับ พูดนอกเรื่องไปหน่อยวันนี้ครับ เออ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับเรื่องทำบุญนะครับ เอ่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับที่วัด สาธรอัครารามนะครับหรือว่าวัดหนองเปาะนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ ที่ที่เข้ามาร่วมทำบุญกันนะครับ ก็ผมอัปเดตให้ดูกันอยู่ประจำนะ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แม้แต่บาทเดียวครับหนึ่งเศษสตางค์ผมก็ต้องเอาไปถวายที่วัดนะครับ เพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับวัดป่านะครับวัด เอ่อเป็นเดิมดั้งเดิมชื่อวัดหนองเปาะนะครับวัดเนี้ย เป็นวัดสมัยก่อนนะคนขอนแก่นเขาเรียกเอ่อคนบ้านแฮดเขาเรียกว่าวัดวัดผีป่าช้านะฮะ ตอนผมเด็กๆผมจำได้ครับ คุณแม่อยู่ที่นั่นนะครับอยู่บ้านแฮดนะฮะจังหวัดขอนแก่นเมื่อก่อน เมื่อก่อนดั้งเดิมเลยนะถ้าเกิดคนโบราณจริงเขาจะรู้นะตำบลบ้านเป้าอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะเมื่อก่อนบ้านแฮดนี้ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับ ตำบลอำเภอบ้านแฮดเหมือนปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนเป็นกิ่งนะแรกๆเลยนะบ้านแฮดนี่คือเป็นกิ่ง กิ่งอำเภอนะครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่ากิ่งนะครับ กิ่ง กิ่งบ้านแฮดเมื่อก่อนตำบลบ้านเป้า อำเภอ กิ่งบ้านแฮดแล้วก็มาเป็นกิ่งมาฮะกิ่งบ้านแฮดแล้วก็มาเป็น ทุกวันนี้เป็นอำเภอแล้วครับบ้านแฮด รู้สึกว่าจะ น่าจะใหญ่ขึ้นนะ ก็วัดเนี่ยชื่อวัดหนองเปาะ วัดป่าเมื่อก่อนที่ใครตายก็ไปเผานะครับเผาไปไม่มีเมรุนะครับเอากองฟืนวางไว้เสร็จแล้วก็ เอาศพไปวางไว้บนนะครับคนเสียชีวิตนะฮะ แล้วก็จุดไฟเผากันเลยครับ แล้วก็แยกย้ายกันวันรุ่งขึ้นก็มาเก็บกระดูกวันนั้นฮะ น่าสงสารมากครับ สมัยก่อน ทุกวันนี้ก็ อืมคิดว่าน่าจะเป็นวัดไปแล้วนะครับ ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว สมัยก่อนเป็นวัดป่าวัดอะไรอย่างนี้ครับ แต่ตอนนี้เรื่องของศาลา ปฏิบัติธรรมก็ เห็นเป็นสาวโดเด่ตั้งนานแล้วครับผมพูดไปประมาณหลายคลิปแล้ว เวลาผมไปเยี่ยมแม่นะครับที่เป็นบวชเป็นแม่ชีนะฮะ ที่วัดนั้นนะท่านบวชมาหลายปีแล้วครับ ก็เห็นก็เห็นเป็นเสามาหลายปีแล้ว ไม่ได้ถามไม่ดีนะว่าเอ๊ะเขาทำอะไร จริงๆแล้วผมไม่เคยทำบุญทำอะไรเลยนะSunitJoเนี่ยเป็นคนบาปนะบาปหนานะครับ เขาวัดวาเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าครับ มีครั้งนี้ครับที่ว่าอ่าเป็นตัวตั้งตัวตีหรือว่า อ่า จะทำอะไรที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงนะครับ ก็เลยเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ที่ มีใจบุญนะฮะมีจิตศรัทธานะครับ ในการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สร้างศาลา แห่งนี้นะครับ ให้แล้วเสร็จนะฮะผมคิดว่าเงินที่เพื่อนๆบริจาคมาเนี่ย ก็มีจำนวนมากพอสมควรนะแล้วก็มันจะมีอีกหลายสายนะครับ สายของ สายของอพี่น้องหรือว่าญาติๆกันเนี่ยเขาก็ทำมาด้วยนะมาสมทบกันนะวันที่แปดนะครับเขาจะถวายนะครับ เท่าที่ผมมองดูเนี่ยก็เป็นแสนนะหลายแสนแล้วนะฮะ ก็ น่าจะพอสร้างให้แล้วเสร็จนะครับใน ในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่แปดนะฮะถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัพโหลดหรืออัพโหลดคืนนี้นะฮะ ถ้าท่านใดประสงค์ที่จะร่วมทำบุญนะครับการทำบุญเนี่ยไม่จำกัดว่าต้องเท่าไหร่นะครับ คือไอ้ที่ไอ้สิ่งที่ผมเอาไปลงที่ใน Facebook นะฮะเป็นการอัปเดตเนี่ยไม่ได้ว่า เอ่อคนที่ออกเงินเยอะแล้วจะไปอัปโหลดนะอันนั้นคือเป็นเป็นเรื่องจริงนะที่เขาเขาโอนเงินมานะครับจากต่างประเทศบ้าง โอ้มีหลายประเทศมากเลยมีสวีเดนนะครับมีอเมริกา มีเพื่อนๆใน YouTube ส่วนใหญ่นะสวีเดนอเมริกานะครับแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็โอ้หลายประเทศนะฮะ เขาโอนเงินเข้ามาโดยมันทางมันนี่แกรมหรือว่าโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะฮะก็มีเยอะนะครับก็เพื่อนๆถ้าอยากรู้นะครับเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ ว่าผมอัปเดตอยู่ตลอดนะฮะตอนนี้ก็ได้ยอดเยอะอยู่นะ พอสมควรนะครับแต่วันนี้ณวันนี้เนี่ยยังเหลือเวลาอีกแปดอ่าสามสิบวันนะฮะวันนี้วันที่แปดนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะฮะอยากจะร่วม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับช่วยสมทบทุนสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรมให้มันแล้วเสร็จนะครับก็เรียนเชิญนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง แท็กเข้ามาทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับ หรือว่า ใครไม่ไม่ประสงค์ออกนามหรือว่าไม่อยากจะเอ่ยชื่อในที่สาธารณะนะฮะก็ ทักทายมาได้ครับในช่องของ Face Messenger นะฮะก็บอกบริจาคแต่ไม่ออกนามอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้นะครับจริงๆแล้วได้นะฮะเปิดรับทุกทางนะครับ ผมก็ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรหรอกครับในครั้งนี้ก็คือ ทำบุญด้วยใจนะฮะทำบุญช่วยช่วยช่วยกันไปนะครับ แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่ดีคือผมไม่เคยทำบุญเลย <laughs> คือทำแบบไม่เป็นอ่าไม่จริงเป็นจริงเป็นจังอะไรนักนักหนานะครับแต่ครั้งเนี้ยคือ รู้สึกเหมือนคล้ายๆจะเป็นหัวหัวหัวเรี่ยวหัวแรงเป็น เป็นงานเป็นการนิดนึงนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ โอนเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วย อ่าเหมือนกับการสมทบทุนบริจาคทำบุญในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับเพื่อนๆที่โอ้โห แฟนพันธุ์แท้นะครับ <laughs> เพื่อนๆใน YouTube เพื่อนๆทาง Facebook นะฮะ ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เหลือเวลาหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยว ก็จะถึงวันนั้นนะฮะตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่นะครับเพื่อนๆห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเพื่อนๆก็ทราบดีใช่ไหมว่าการทำบุญเนี่ยแล้วแต่นะครับว่าใครจะ บริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คือบริจาคเข้ามาแล้วบอกว่าเออไม่ต้องลงได้ไหมอะไรเงี้ยบางคนผมคิดว่าอาจจะอายนะครับเฮ้ยเดี๋ยวบริจาคร้อยสองร้อย ได้ไหม แล้วเดี๋ยวคุณเอาไปลงร้อยสองร้อยแล้วคนที่เขาบริจาคสามพันสี่พัน คือเขาจะอายไหมอย่างเงี้ยคือไม่เป็นไรครับผมไม่ไม่ต้องออกนามก็ได้ครับ แต่ผมจะรู้ว่าเออใครใครทำบุญนะผมจะเขียนไว้นะครับใน ในในบัญชีนะมันจะมีนะครับการทำบุญเนี่ยถึงแม้ว่าเรา จะไม่ลงนะฮะไม่ลงในอะไรก็ช่างนะครับหลักฐานนะครับมันเป็นการทำบุญนะครับตั้งแต่คุณบริจาค ตั้งแต่คุณให้จากใจคุณนั่นแหละครับนั่นคือการทำบุญแล้วนะครับ เงินส่วนนั้นนะไปตกหล่นที่ไหนมันก็เป็นบุญบุญแล้วนะครับ แต่ จริงๆแล้วไม่มีการตกหล่นนะครับทุกบาททุกตังค์นะครับแม้แต่เศษสตางค์เราก็ต้องเอาไปให้ ที่วัดสาธรอัครารามหรือว่าวัดหนองเปาะนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็คลิปนี้จริงๆแล้วมันก็ออกนอกเรื่องนะฮะจริงๆแล้วผมจะ <laughs> มาถ่ายคลิปสเต็กนะฮะก็วันนี้นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาแวบในในในสมองนะครับในจิตใจนะครับจริงๆผมไม่อยากจะออนสดนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเรารับบริจาคทานอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ครับ คือผมอยากให้เพื่อนๆทำด้วยความความจริงใจความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับคือทำด้วยด้วยจิตใจคืออยากจะให้อะไรเงี้ยก็เรียนเชิญนะครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้บังคับใครนะครับถ้าเพื่อนๆถ้าคิดว่าเออมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันเป็นบุญของท่านท่านให้ ในวันนี้ในวันหน้าท่านอาจจะได้สิ่งที่ดีๆ เยอะแยะนะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้มากกว่าที่ท่านให้ท่านให้ห้าบาท ไม่แน่นะครับท่านอาจจะถูกหวยลอตเตอรี่เป็นละสิบล้านยี่สิบล้านก็มันก็ไม่แน่นะครับคนเรานะครับ การให้ทานเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะครับล่วงหน้านะครับที่เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกายุโรปหรือว่าทวีปไหนก็ช่างนะครับดูใน Facebook ได้นะครับที่เขาส่งกันมาแล้วผมจะมีใบสลิป แนบมาให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ขอบคุณมากครับจากใจ SunitJo ครับสวัสดีครับ